สวัสดีค่ะ อากาศตอนเช้าๆ วันนี้ลงสวนข้างบ้าน มารดน้ำต้นไม้ ก็เลยมาเจอ ดอกฝรั่ง ของเฮาเขาเอิ้นพันธุ์หยังค่ะ หมากสีดาเฮานี่พันธุ์หยัง กิมจูหรือหยัง มีบ่กิมจู กำลังให้ดอกเยอะเลยค่ะ อันนี้เป็น ยังลงดินไม่ถึงปีเลย ตัวนี้เราได้มาจากกิ่งตอน เรามีต้นแม่อยู่หนึ่งต้น แล้วก็เลย ลองตอนกิ่งดู ก็รู้สึกว่าใช้ได้นะ ทั้งหมด6กิ่งก็มาลงดินก็เหลือครบ ตอนนี้ลงดินเมื่อ ปลายฝนที่แล้ว กำลังให้ดอกเลย ของเราได้มานี่ทั้งหมด ได้มาทั้งหมด ตอนกิ่งทั้งหมดได้6กิ่ง6กิ่งนะคะ ก็เลย เอามา ลงดิน เป็นการปลูกทดลองดูด้วยว่าเขาจะชอบ ดินแบบไหน ให้ลูกดกเลยค่ะ ต้นแม่เขาก็ให้ลูกดก เป็นพันธุ์ที่ ไม่ค่อยมีเมล็ด อันนี้เป็นต้นที่3 ต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นที่3ที่เอาน้ำมาด้วยนี่ เราน้ำมาด้วยนี่จะไปรด คือไปเจอต้นที่6ไม่ค่อยได้น้ำเลย อันนี้ก็เป็นต้นที่4ต้นเล็กๆ ก็ยังมีดอกเพราะว่า เขาเริ่มต้นมาจากกิ่งตอน วันนี้ต้นที่5ลูกเล็กๆ ดอกของเขาสีขาวสวยมาก ดอกสีขาวค่ะ เราจะเอาน้ำมารดต้นที่6ต้นที่6นี่ไม่ค่อยได้น้ำเลย เนี่ยต้นที่6ก็เราก็ปลูกปนๆกันไป ต้นนี้ยังไม่เห็นมีดอกกับเพื่อนเลย 5ต้นที่มีดอกที่ให้ดอกแล้ว เดี๋ยวพอเขาติดผลแล้วก็มาดูกันว่าเราจะดูแลรักษายังไง ทั้งหมด6ต้นค่ะ ปีนี้ก็ คิดว่า น่าจะลงดินสัก ปี2ปีก็จะขยายพันธุ์ต่อ แล้ววันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ